รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS
รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
จอร์จโซรอสเนี่ยมีโอกาสเข้าไปเล่นงานจีนได้มากไหมดังนั้นเมื่อเขาไม่ได้เปิดเสรีบัญชีทุนเนี่ยเขาเปิดเฉพาะเสรีดุลบัญชีเดินสะพัดโอกาสที่จะจอร์จโซรอสจะไประดมเงินนี่นะฮะเพื่อจะไปถล่มเงินหยวนเนี่ยผมว่ายาก
และที่สำคัญตอนนี้ประเทศจีนมันเป็นเรื่องของทางจิตวิทยาค่ะคือเขาไม่มั่นใจในสิ่งที่รัฐบาลทำแล้วสิ่งที่รัฐบาลทำอะไรออกมาเนี่ย
ครับ
ลดค่าเงินหยวนเอ่ยอะไรเอ่ยแทนที่มันจะสร้างความมั่นใจมันกลับยิ่งบั่นทอนความมั่นใจ
เงินออกเห็นด้วยครับ ออกไป1/4ของ reserve ทั้งหมดแต่ยังมีอีก3 ล้าน
แต่ตอนนี้จีนก็บอกว่า อเมริกาไม่มีอะไรมีแต่นู่นนี่แล้วจีนก็ได้เวลาทางไทยจีนทิ้งพันธบัตรนะครับสหรัฐอเมริกาการทิ้งก็คือ you มั่นใจแล้วว่า you จะปลดแอกจาก dollar standard regime แล้วพอจีนทิ้งปุ๊บจีนก็เลยเจอสวนกับไอ้เรื่องฟองสบู่นั่นเองเพราะฉะนั้นมันเป็นสงครามทางด้านการเงินอยู่ยังบอกไม่ได้ว่าใครแพ้ใครชนะแต่ว่าเราจะไปแต่อาจารย์จะไป pinpoint ว่าทั้งหมดที่จีนทำซึ่งแน่นอนเจอสงครามแบบนี้ข้างในนะฮะแมงม่งแมงเม่าก็ต้องตายเป็นธรรมดาก็ต้องปล่อยเป็นธรรมดา
สงครามเพิ่งเริ่ม
จะไปวัด
สงครามเพิ่งเริ่ม
สงครามระดับผู้นำทัพแต่ว่าจะไปมองดูไพร่พลที่จะต้องมี sacrifice เนี่ยเราบอกว่าไพร่พลไม่มีความมั่นใจและไป มองบริบททั้งหมดของสงครามระหว่างมหาอำนาจนี้ผมว่ามัน
แต่ต้องยอมรับว่าผู้นำจีนอย่างสีจิ้นผิงนี่ฉลาดมากใช่ไหม
โอ้นี่เก่งมาก
สุดยอด
ดูยุทธศาสตร์เขาดูการเขาเดินทางต่างประเทศนะครับเอาละสงครามการเงินเพิ่งจะเริ่มสงครามในทะเลจีนใต้ล่ะเริ่มหรือยัง
โอ้วันนี้
น่าจะเริ่มแล้วครับ
อ่อนไหวมากอ่อนไหว
ผมคิดว่ามันคงจะเป็น สงครามเย็น ระลอกใหม่
สงครามเย็น
แต่ว่ามันคงไม่ระเบียบเปรี้ยงป้างมานะ
แต่มันร้อนตรงที่ว่ามันมีการเผชิญหน้าแล้วนะครับเรือรบเรือพิฆาตมีการสร้างสนามบิน และเครื่องบินอเมริกันก็บินโฉบเฉี่ยวมันไม่ใช่แค่สงครามเย็นสมัยก่อนที่ออกโปรพากันดาโฆษณาชวนเชื่อด่ากันนะอันนี้มีการโชว์พลังแสนยานุภาพทางทหารด้วย
ทำไมจอห์นแครีเดินทางไปเยือนจีนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคุยสองเรื่อง หนึ่งก็คือเรื่องทะเลจีนใต้แต่ผมว่าเรื่องที่สำคัญกว่าก็คือขอให้ไปช่วยปราม ผู้นำเกาหลีเหนือ
ครับ
เราเห็นว่าดุลเนี่ยมันมีความเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นคือเกมที่มหาอำนาจเล่นกัน
ใช่
นะแล้วผมเชื่อว่ามันคงไม่บานปลาย
คือขออนุญาตก่อนปี 2021 ไม่เกิดสงครามทำไมต้อง 2021
ก่อน 2021 ไม่เกิดสงครามระหว่างจีนกับสหรัฐ
ไม่ว่าจะที่ไหนจีนยังไม่พร้อมทำสงคราม
หมอดูเหรอ
ไม่ใช่หมอดูค่ะ พรรคคอมมิวนิสต์จีนจะครบ100 ปีเมื่อไหร่คะ
อ๋อ
2021 ค่ะพรรคคอมมิวนิสต์จีนตั้ง 1921 เขาคือ Chinese Dream ค่ะ100 ปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีนจีนจะเป็นอะไร100
อ่า
ปีของประเทศจีนจะเป็นอะไรนี่คือวิสัยทัศน์ที่จะเกิด
เดี๋ยวอาจารย์ผมแย้งนิดเดียวนะ
ถ้าคนที่ไม่พร้อมทำสงครามเนี่ยคนที่รู้เขาจะทำสงครามก็เหมือนจอร์จ โซรอสรู้ว่าจีนไม่พร้อมทำสงครามก็เลย
คือพรรคคอมมิวนิสต์เติบโต
จีนไม่
ไม่
ขึ้น
ทำจีนจะ
พร้อม
มาได้เพราะท่ามกลางสงครามเหมือนกันนะครับ
อดกลั้น
ใช่
ท่ามกลางสงครามพรรคคอมมิวนิสต์เติบโตขึ้นมา
ใช่ฉะนั้นพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาไม่กลัวสงครามเผลอๆสงครามจะทำให้เขาโตขึ้นอีกเหรอ
ดังนั้นเขาไม่กลัวเรื่องสงครามหรือไม่สงครามไอ้เรื่องนั้น ใช่เป็นไปได้
ไม่คิดว่าเขายังอดกลั้น
สงครามความเป็นธรรมไหมสงครามที่เป็นธรรม
แต่อย่าลืมนะ
ความอดกลั้น
หรือไม่เป็น
ครับ
ยังมีผลประโยชน์ยังทางเศรษฐกิจยังมีอยู่ค่ะ
คืออย่างนี้
คือจุดที่ผมคิดว่าสำคัญและต้องตีโจทย์ให้แตกมากกว่าเนี่ย
สองชาตินี้ไม่คิดว่าจะเกิดสงคราม
ครับ
ก็คือทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งจีนเนี่ยกำลังเล่นออกมาเล่นเกมในระบบทุนนิยมโลก
อืม ครับ
แต่ละว่าไอ้โลกที่ออกมาเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือเศรษฐกิจมันต่างกัน
อืม อืม
จีนเป็นอะไรครับเศรษฐกิจเป็นเขาว่าเขาเป็น
ครับ
state capitalism เป็นทุนนิยมโดยรัฐ
ครับ ครับ
โดยพรรคนะฮะ
อืม
และขณะเดียวกันเรื่องการเมืองเขาก็เป็นการเมืองพรรคเดียวอย่างที่เห็นอยู่นี่แหละแต่อเมริกาเนี่ย
ครับ
ค่านิยมหรือว่า norm ทางการเมืองทางเศรษฐกิจในอีกแบบหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ามันจะปฏิสัมพันธ์กันยังไงในโลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะผ่านเรื่องภาคเศรษฐกิจจริงเช่นการค้าระหว่างประเทศการลงทุนระหว่างประเทศหรือผ่านเรื่องภาคการเงิน
อืม อืม ครับ
หรือภาคบริการเนี่ยอันนี้ต่างหากเป็นโจทย์ที่เราต้องว่าเครื่องมือที่แต่ละฝ่ายเอามาใช้นั้นเนี่ย
อืม อืม
ใช้เพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเองคืออะไรและจะทำให้โลกนี้มีความเปลี่ยนแปลงยังไง
อืม
และประเทศอย่างไทยๆเราเนี่ยหรืออย่างอาเซียนเราต้องเตรียมตัวยังไงไอ้โจทย์ข้อนี้แหละครับผมว่าเป็นโจทย์ที่สำคัญ
ใช่ ครับ
คือก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมว่าจุดยืนของจีนก่อน
นะฮะ
อืม
รัฐบาลจีน
อืม
เขาอ้างความชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรม
ครับ
เขาพูดง่ายๆบอกว่าอเมริกามีหน้าที่อะไร ที่จะเที่ยวมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ไกลจากบ้านก็ตั้งเยอะแยะ
อืม
อันนั้นไม่จะเป็นการแสดงถึงความ บ้าอำนาจของอเมริกาเลยยังจะต้องการเป็นตำรวจโลก
ครับ อันนี้คือข้ออ้างของจีนอเมริกาบอกว่า
ของจีน propaganda นะจะบอก propaganda หรืออะไรก็ตาม
อเมริกาบอกว่าโนกำลังพูดถึงเสรีภาพของการเดินเรือ
เขาบอกมีปัญหาที่ไหนเสรีภาพการเดินเรือคุณก็เดินไปได้นี่
ใช่ อ่าฮะ
คุณยังปล่อยให้เรือคุณวิ่งผ่านแถวนี้ได้
เออแต่
มีปัญหาที่ไหน
อเมริกาบอกว่าอยู่ประกาศว่าแถวนี้เป็นของอยู่หมดไม่ได้เพราะว่ามันจะไปกระทบต่อเสรีภาพของการเดินเรือการค้าระหว่างประเทศ
เขาไม่ได้ เขาพิสูจน์กันคุณก็เดินเรืออยู่เนี่ยคุณก็เอาเครื่องบินมาโฉบตรงนี้
ใช่ไหม อ่า ฉะนั้นอเมริกามีสิทธิ์ที่จะพูดอย่างนี้ไหมอเมริกามีสิทธิ์มาป้วนเปี้ยนแถวนี้ไหมอาจารย์ว่า
ค่ะ จริงๆไม่ควรมาก็เห็นด้วยกับจีนนะไล่ไปซะนะแต่ anyway
ครับครับอเมริกาควร
คือ
ประเด็น
มีสิทธิ์
ไม่
ไอ้ที่
อเมริกากำลังยั่วยุ2 จุดนะครับที่อ่าวเปอร์เซียอยู่ตอนนี้มีปัญหากับอิหร่านอิหร่านก็กำลังไล่อยู่บนเรือรบให้ออกไป
ยั่วยุ ค่ะ
อ่า
จีนตอนนี้ก็กำลังไล่อยู่เพราะฉะนั้นเอง
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาจริงๆกำลัง checkmate 3ประเทศนะครับ
ใช่
จีนอิหร่านแล้วก็รัสเซียด้วยเพราะฉะนั้นเองของเขาเขามองอะไรในบริบทของทางด้านการที่จะสกัด
แต่อาจารย์ไม่กลัวเหรอว่าถ้าปล่อยอย่างนี้จีนจะยึดหมดเลยนะจีนเนี่ยจะเข้ามาควบคุมการเดินเรือควบคุมประเทศเล็กๆอาเซียนเวียดนามฟิลิปปินส์ที่มีเรื่องเขาเนี่ยโดนจีนกดดัน
ก็ ตอนนี้เขาก็ทำเนียนๆอยู่นะ
ใช่ไหม
ทำเนียนแต่อย่างไรก็ตามแต่อย่างไรก็ตาม
แต่ไม่กลัวเลยว่าจีนเนี่ยจะใหญ่ถ้าอเมริกันไม่มาถ่วงดุลน่ะ
คือบางทีเราคงต้องวิเคราะห์ต่อนะฮะซึ่งเราก็เป็นคนภายนอกแหละเราก็วิเคราะห์ได้แค่ระดับหนึ่ง ก็คือการที่จีนไปสร้างเกาะเทียมเนี่ย
อ่า
กลางไอ้ทะเลจีนใต้ต่างๆเนี่ยโดยวัตถุประสงค์อะไร
อืม
เพราะว่าด้านหนึ่งมันก็คือการ counterbalance ทางอำนาจ
ครับ
เราคิดดูครับว่ารายรอบประเทศจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฐานทัพในโอกินาวาหรือว่าในโซลหรือว่าแม้แต่ในนิวซีแลนด์ในออสเตรเลียเนี่ย แล้วจีนเนี่ยเขาจะไม่ใช้กลยุทธ์ในการถ่วงดุลในนี้ผมว่าเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะฮะผมว่าจีนจะออกมาที่อื่นๆด้วยบนเส้นทางสายไหมของเขานี่แหละเส้นทางสายไหมคงไม่ได้สนองเป้าหมายทางด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว
อืม ครับ อ่า
ผมว่าแม้แต่ในเอเชียใต้เนี่ยเราไปดูความสัมพันธ์ที่จีน
โอ้ปากีสถานนี่จูบปากกัน
สัมพันธ์กับศรีลังกาสัมพันธ์กับ
ใช่ครับ
เลยค่ะ
ปากีสถานกับบังคลาเทศ
อ๋อ
อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะฉะนั้นถึงเวลาที่ ต่อไปนี้จีน ใช้คำว่า go out policy
Go out
พังงาด
ไม่ใช่
ในช่วง 30
แล้วค่ะพังงาดแล้ว
ของ
ปีแรกจีน inviting in
อ่า
อาจารย์พูดประเด็นสำคัญ
ใช่จ้ะ
นะ
อันหนึ่งก็คือ ทะเลจีนใต้เนี่ยหรือทะเลจีนโดยทั่วไปเนี่ยไม่ใช่จีนใต้อย่างเดียวนะก็จีนเหนือด้วย
จีนเหนือด้วย
ค่ะ
เป็น lifeline นะของจีนเองด้วย
ใช่
ชีวิตของเศรษฐกิจจีนเนี่ยการค้าเพราะจีนเป็นประเทศที่ค้าขายมากที่สุดในโลก
อืม อืม
แล้วก็มีการค้าขายวัตถุเรียกว่าปัจจัย อะไรเนี่ยเศรษฐกิจยุทธศาสตร์
อืมอืมอืม
น้ำมันแก๊สอะไรต่างๆเนี่ยถ้าจีนไป
อืม
impede หรือว่าเป็นการชะลอการความเสรีภาพในการเดินเรือเนี่ย
ตัวเองก็โดนด้วย
ตัวเองโดน
อืม
เต็มที่เลย
อืม
ไม่หรอกจีนค่ะ
ดังนั้นไอ้ข้ออ้างตรงนี้เนี่ยที่บอกว่าโอ้ยอยู่มาไม่ให้เรา มีเสรีภาพในการเดินมันใช้การไม่ได้
อืมอืมใช่ไหมอาจารย์
แน่นอนค่ะ
อีกอย่างนะครับที่สำคัญ
มันเป็นชีพจรทางทะเลของจีนอะแถวนั้นอะ
ยุทธศาสตร์ของเสริมอาจารย์ยุทธศาสตร์ของอเมริกาคือใช้ฟิลิปปินส์
ค่ะ
อืม
ใช้
เวียดนาม
ญี่ปุ่น
เวียดนาม
เวียดนามแล้วค่ะเริ่ม
เวียดนามยังไม่เท่าไหร่เวียดนามนี่คนที่ได้รับเลือกขึ้นมาเป็น
อ๋อใช่ใช่
คนผู้นำใหม่เนี่ยเขาดีลกับจีนมาเป็นเวลาช้านานเขารู้แ
อ่า ใช่
ญี่ปุ่น
ต่ตัวนายกไม่เปลี่ยนนะนายกแปลว่า
ไต้หวัน
<laughs> ไต้หวัน
<laughs> ฮอตแน่
แม้แต่ไต้หวัน
อ่าฮะ
ก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ
อืม
ไม่ร่วมกับจีนในแง่ของตัวนี้
ครับ อืม
ค่ะ
แม้แต่มายิงโจก็ยัง ไปเยือนไอ้เกาะ
ใช่
ที่ไต้หวันยึดอยู่
ใช่
ตอนนี้
อืมอืมอืม
มันจะเป็นสัญลักษณ์อะไรครับว่าตรงนี้เนี่ยจีนกับไต้หวันเนี่ย มีความเห็นที่
และอเมริกันโอบามาบอก
สอดคล้องกัน
pivot to Asia มาปักหมุดแถวเอเชียแล้วจีนบอกว่า no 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 นี่อย่ามาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เขาไม่ได้บอกไม่ป้วนเปี้ยนเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาบอกว่าอยู่มาแต่อยู่มาอ้างว่าโอ๊ยอยู่มาโฉบเข้ามาในไอ้เขตของเราเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
เราอันนี้เราประท้วง
อืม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 
แต่อย่างที่อาจารย์พูดว่าทำไมเหตุผลที่สร้างเกาะเพื่ออะไร
ครับ
นะครับ สร้างเกาะเพื่อเป็น reaction หรือเปล่าเป็นการที่จะ
อืมอืม
มีปฏิกิริยาต่อสิ่งเขาคิดที่เขาคิดว่าจะเป็นภัยอย่าลืมว่าอเมริกาก็ยังมีโอกินาวาอยู่
อืม ใช่
ญี่ปุ่นก็พยายามจะไล่โอกินาให้ฐานทัพอเมริกาออกไปตั้งนานแล้ว
ครับ
คราวนี้ผมว่าญี่ปุ่นก็บอกคุณอยู่ต่อไปดีกว่า
อืมอืมอืม
เพราะว่า ภาวะ การเมือง
โอเค
มันไม่มั่นคง
ค่ะงั้นเรากลับมาภาพใหญ่ของเรื่องของการต่างประเทศของจีน อันนี้ดิฉันชื่นชมนะคะการทำอีใต้อีลู่การทำ One Belt One Road เนี่ยนะคะยุทธศาสตร์เนี่ยอาจจะพูดเหมือนกับว่าเอ๊ะ One Belt One Road แลดูเป็นเรื่องเศรษฐกิจแต่จริงๆแล้วมัน cover หมดเลย
ความมั่นคงด้วย
มันคือความมั่นคงด้วย เรื่องการเงินด้วย เรื่อง people to people ด้วย เรื่อง connectivity ด้วย infrastructure ด้วย มันคือ 2 มหาสมุทรนะคะมหาสมุทรแปซิฟิกมหาสมุทรอินเดีย มันคือ 60 ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ One Belt One Road นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเท่าที่ตัวเองจับตามาเนี่ยอันนี้ชื่นชม
ครับ อืม
แล้วก็คิดว่าเป็นวิธีการและเป็นอันหนึ่งนะคะนอกจากเรื่องของแผน 13 จีนที่จะออกมากับเรื่อง One Belt One Road นี่แหละค่ะว่าเป็นตัวที่จะทำให้จีนยังพังงาดได้อยู่ ตัวรูปธรรมที่ชัดเจนของความสำเร็จของ
ช่วงหน้า
One Belt One Road คือการตั้งธนาคาร AIIB ได้สำเร็จค่ะ
ครับ
เพราะธนาคารนี้จำได้ไหมคะว่าท่านสีจิ้นผิงพูดครั้งแรกตอนที่ไปเยือนอินโดนีเซียเดือนตุลาคม
อืม
2013 พูดถึง Maritime Silk Road in
อืม
21st Century แล้วพูดถึงธนาคารนี้ แล้วในที่สุดก็สร้างได้สำเร็จ และสมาชิกที่เข้ามาอยู่ใน
อืม
AIIB ก็ไม่ใช่แค่ ASEAN ถูกไหมคะ 57 ประเทศทั่วโลก
ใช่
เพราะนี่แหละค่ะคือในเชิงสัญลักษณ์ที่เรียนว่ามันคือสิ่งที่สะท้อนเรียนขอใช้คำว่าจีนเนี่ยจะเป็นมหาอำนาจหนึ่งเดียวในปัตตภี
สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS ขายดีที่สุด JSP City Town Home ใหม่ ติดถนนใหญ่ รังสิตคลอง1ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา Premium Outlet Factory Outlet ของแบรนด์เนมระดับพรีเมียม
อันนี้ดิฉันชื่นชมนะคะการทำอีใต้อีลู่การทำ One Belt One Road เนี่ยนะคะยุทธศาสตร์เนี่ยอาจจะพูดเหมือนกับว่าเอ๊ะ One Belt One Road แลดูเป็นเรื่องเศรษฐกิจแต่จริงๆแล้วมัน cover หมดเลย
ความมั่นคงด้วย
มันคือความมั่นคงด้วย เรื่องการเงินด้วย เรื่อง people to people ด้วย เรื่อง connectivity ด้วย infrastructure ด้วย มันคือ 2 มหาสมุทรนะคะมหาสมุทรแปซิฟิกมหาสมุทรอินเดีย มันคือ 60 ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ One Belt One Road นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเท่าที่ตัวเองจับตามาเนี่ยอันนี้ชื่นชม
ครับ อืม
แล้วก็คิดว่าเป็นวิธีการและเป็นอันหนึ่งนะคะนอกจากเรื่องของแผน 13 จีนที่จะออกมากับเรื่อง One Belt One Road นี่แหละค่ะว่าเป็นตัวที่จะทำให้จีนยังพังงาดได้อยู่ แล้วก็เป็นการ
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ ผ่อนคลายปัญหาเศรษฐกิจที่อยู่ในประเทศ แล้วทำให้ credibility ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ยังคงอยู่นะคะเราก็ถือว่า
อืม
ตัวรูปธรรมที่ชัดเจนของความสำเร็จของ One Belt One Road คือการตั้งธนาคาร AIIB ได้สำเร็จค่ะ
ครับ
เพราะธนาคารนี้จำได้ไหมคะว่าท่านสีจิ้นผิงพูดครั้งแรกตอนที่ไปเยือนอินโดนีเซียเดือนตุลาคม
อืม
2013 พูดถึง Maritime Silk Road in
อืม
21st Century แล้วพูดถึงธนาคารนี้ แล้วในที่สุดก็สร้างได้สำเร็จ และสมาชิกที่เข้ามาอยู่ใน
อืม
AIIB ก็ไม่ใช่แค่ Asian ถูกไหมคะ 57 ประเทศทั่วโลก
ใช่
เพราะนี่แหละค่ะคือในเชิงสัญลักษณ์ที่เรียนว่ามันคือสิ่งที่สะท้อนเรียนขอใช้คำว่าจีนเนี่ยจะเป็นมหาอำนาจหนึ่งเดียวในปัตตภี
ในปัตตภีเลย
ในปัตตภีค่ะในปัตตภี
ผมขอเสริม
อาจารย์มีภาพแผนที่ของเนี่ย
นี่คือความแข็งแกร่งของจีน
One Belt One Road ที่อาจารย์อักษรศรีพูดถึงแล้วลอง
นี่
ค่ะ
ยกให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่า
มี อาจารย์ยก
แนวทางของเส้นทางสายไหมศตวรรษที่
ไม่ได้
21 เนี่ย
มีอยู่ห้า
มันจะมีสองเรื่องนะคะคือข้างบนนี้เขาเรียกว่า Silk Road Economic Belt เป็นเส้นทางบกอยู่ข้างบนกระจายจากซินเจียงออกไปนะคะกับทางทะเลก็คือออกจากที่
ครับ
ฉวนโจวเนาะที่ฝูเจี้ยนค่ะลงมาทางทะเลนะคะแล้ว
ครับ อืม อืม
Maritime Silk Road ที่พูดเส้นทางสายไหมทางทะเลนี่ไม่ใช่แค่มาที่อาเซียนเรานะคะไปถึงอินเดียไปถึงพวกเอเชียใต้ทั้งหลายแล้วก็ไปถึงยุโรปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะดิฉันมองว่ายุทธศาสตร์ไอ้
ครับ อืม ครับ
One Belt One Road ของเขาเนี่ยคือความชาญฉลาดมาก
ครับ
แล้วมันขึ้นได้เนียนๆเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ดิฉันชื่นชมจีนก็คือจีนไม่ได้พูดว่าเส้นทางสายไหมเป็นของจีนคนเดียวจีนไม่พูดคำนี้จีนไม่พูดว่า China Silk Road แต่พูดว่า Silk Road คือเป็นของมวลมนุษยชาติ60ประเทศอยู่ใน
ครับ
เรื่องภาษา
ขอเสริมอาจารย์
Silk Road
เรื่องภาษานี่ก็ต้องให้จีนน่ะแต่ว่าเชื่อได้หรือเปล่าว่าขอมวลมนุษยชาติเนี่ย
ยกเขาเลย So far so good นะจนปัจจุบันนี้ดิฉันเชื่อนะคะดิฉัน
แล้ว
เดี๋ยวขอ
เชื่อ
เชื่อ
เสริมอาจารย์นิดหนึ่งไอ้ที่ซ่อนอยู่ใน
ค่ะ
One Belt One Road เนี่ยถ้าดูทางด้านภูมิศาสตร์ก็คือตัดขาดจากอเมริกา
ค่ะ เอาแน่นอนแน่นอน
เห็นไหมฮะก็
ชัดเจนไหม
นี่คือ content US ค่ะ
คือสัญญาณที่ส่งออกไปก็คือว่าอเมริกาไม่
อันนี้ชัดมาก
อันนี้คือ
ได้เป็นจุดศูนย์กลางของโลกอีกต่อไป
ถูกต้อง
ต่อต้านแล้ว
ใช่ไหมครับ
อังกฤษยังขอร่วมด้วยเลย
กันเหรอ
มันชัด
อังกฤษอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมครับแล้วก็ที่อีกที่ซ่อนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องบทบาทของเงินหยวนที่จะกระจายทั้ง
ถูกต้อง
3ทวีปใช่ไหมฮะเอเชีย
ถูกต้อง
ครับ
ยุโรปแล้วก็แอฟริกาพูดง่ายๆว่าไอ้เนี่ยแผนอันนี้เนี่ยเป็นการส่งสัญญาณกับอเมริกาว่าได้เวลาแล้วที่อเมริกาจะอยู่ของตัวเองส่วนจีนก็จะพัฒนานะครับส่วนภูมิภาคนี้ของโลกนะฮะเป็น
ใช่ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับเงินหยวน
มหาอำนาจ
One Belt One Road ไม่พอแล้วครับ
ไม่พอ
กำลังตามด้วย One Sky and One Cyber Space
โอ้
โอ้อันนั้นใช่
จีน
ตามมา
เลยใช่
มาแล้วเหรอ
แน่นอนนะ
เลยใช่เลยใช่
ตามมาด้วย
ครับฉะนั้น
เลย
ฉะนั้น
จะเห็นว่าไอ้สายไอ้ โบอิ้งกับแอร์บัสที่แข่งขันกันขายเครื่องบินให้จีน ไปสร้างเครื่องบินในจีน จีนประกาศว่าปีนี้จะมีสายการบินที่เชื่อมกับทั่วโลกอีกประมาณ 200 สายด้วยกันนะในเฉพาะปีนี้ปีเดียวนะฮะ
ครับ
และขณะเดียวกัน One Cyber Space นี่ชัดเจนเลย เราดูบทบาทของอาลีบาบาของอะไรต่อมีอะไรนะบทบาทของไอ้
ครับ
Internet Plus ซึ่งจีนใช้เป็นนโยบายหลักของจีนเนี่ย
ครับ
คือจีนก็บอกต่อไปเนี่ยไอ้อินเทอร์เน็ตของจีนเนี่ยมันจะเป็นแค่ mean แค่วิธีการอย่างเดียว
อืม
เช่นไปมีไอ้นู่นไอ้เว็บไซต์ต่างเยอะแยะมากมายเนี่ยไม่พอแล้ว
ครับ
แต่ว่าจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตซึ่งมันคือเครื่องมือบางคนคิดว่าคือเป้าหมายของจริงไม่ใช่นะฮะ
มัน
อืม
เป็น เครื่องมือในการทำให้ไอ้
means to end
old economy เนี่ย traditional อุตสาหกรรมดั้งเดิมเนี่ยมันกระเตื้องตัวขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือว่าอุตสาหกรรมทั่วไปนี่นะฮะทำให้เกิดความทันสมัยเพื่อให้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ซึ่งผมว่าตัวแปรตัวนี้จะมีบทบาทอีกมากที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจจีนภายในประเทศจีน
อีกอันหนึ่งด้วยค่ะ รถไฟ
กำลังจะถามว่า
ความเร็วสูงอันนี้สำคัญที่สุด
รถไฟควรจะสร้างในไทยไหมกับจีนทำไมปัญหามันเยอะทำไมเจรจากันมาตั้งนานตกลงกันไม่ได้
นิดเดียว
เดี๋ยวขอนิดเดียวค่ะก่อนที่จะไปรถไฟ
ล่าสุดนะ
ข่าวล่าสุด
อาลีบาบาที่ ไปตลาดอเมริกา
ที่นิวยอร์กครับ
กำลังคิดจะถอนกลับมา
ออกจากอเมริกา
delist กลับมาเมืองจีน
โอ้โหเหรอ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาโตได้ด้วยเถาบอกอันนี้อีกเรื่อง
เพราะว่าการเติบโต
ใหม่พูดเรื่องอีคอมเมิร์ซ
การเติบโตที่เยอะที่สุดอย่างที่
เอาเรื่องรถไฟ
เรื่อง
รถไฟไทยจีน
เพราะอะไรครับเพราะล่วงเงินจากจอร์จโซลอสกับวอร์เรนบัฟเฟตพอแล้วถึงเวลากลับบ้านแล้ว
หลอกฝรั่ง
อาจารย์สรุปสั้นๆเอาตรงนี้เริ่มต้นก่อนว่าเราควรจะสร้าง ทางรถไฟไทยจีนไหม
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะก่อนที่จะไปรถไฟไทยจีน One Belt One Road ดิฉันขออีกแถมอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง Iron Silk Road เป็นความน่าทึ่งของจีนที่ทำได้สำเร็จ 10,000 กิโลค่ะ จากเฉิงตูไปถึงโปแลนด์ละ เกือบ 9,800 กว่ากิโล 12 วันไปถึงผ่าน 5 ประเทศจีนทำได้ยังไง แล้วก็ทำมาแล้ววิ่งมา 2 ปีครึ่งแล้วนะคะ รถไฟสายนี้แล้วทำเอาอะไรบ้าง
ทำฮะใช้ทหารทำ
ปุ๊บ
รัฐบาลทำ
สำเร็จแล้วค่ะ แล้วก็ทำอะไรคะตอนนี้ฟ็อกคอน ไปผลิต iPad iPhone อยู่ที่นั่น ก็จากเฉิงตูใส่รถไฟไปถึงโปแลนด์กระจายตอนนี้ต่อไปถึงเยอรมันแล้ว นี่คือความสำเร็จของจีน ดิฉันเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเรื่องรถไฟนี้เราจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่เนี่ยจีนเขามาทีหลังในเรื่องรถไฟ เราเทียบกับยุโรปเทียบกับญี่ปุ่นเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะรถไฟจีนจะเป็นยังไง แต่เท่าที่ดิฉันจับตาเนี่ยดิฉันมองว่าเขามีพัฒนาการ
ครับ
เขามีการพัฒนามากขึ้น แล้วมองว่ามันเป็น affordable คือเทคโนโลยีแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราพอที่จะมีซื้อหาได้ พอจะรับรองได้นะคะถามว่าโครงการรถไฟไทยจีนควรจะทำไหมเนี่ยนะคะสองเรื่องค่ะ
ครับ
พื้นที่แนวเส้นทางก่อนดิฉันโอเคมากๆเลยนะคะ ที่รถไฟสายนี้จะผ่านภาคอีสานของไทย เพราะดิฉันมองว่านี่คือโอกาสทางธุรกิจทางเศรษฐกิจที่จะหยิบยื่นให้กับพี่น้องในอีสานของไทยถูกไหมคะและโดยเฉพาะรถไฟสายนี้จะออกทะเลที่มาบตาพุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการผลิตจะไปอยู่ที่ภาคอีสานอาจจะมีนิคมอุตสาหกรรมเกิดที่ภาคอีสานแล้วทุกท่านทราบหรือไม่ว่าภาคอีสานตอนนี้เป็นพื้นที่ของประเทศไทยที่มี GDP รายจังหวัดเนี่ยต่ำที่สุดในประเทศนะคะ
ครับ
ที่สูงสุดเนี่ยก็อยู่อันดับที่ 30 แล้วเพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าในเรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจเนี่ยมองว่ารถไฟสายนี้จะเป็นนำโอกาสให้ แต่ค่ะที่ถามว่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทำไมมันนานจังเลยอ่ะใช่ไหมคะเจรจาลงนาม MOU 19 ธันวาปี 2557 ปี
ครับ
2558 ก็ทำวางศิลาฤกษ์แค่พิธีกรรม แล้วก็ยังไม่เริ่มสร้างสักที
ดอกเบี้ยตกลงก็ไม่ได้
ใช่ก็เจรจาไปตั้ง
ร่วมทุนก็ยังไม่ตั้งคุณสมคิดรองนายกสมคิดก็มาบอกว่าต้องตกลงกันก่อนจะตั้งบริษัทจอยเวนเจอร์กันก่อนแล้วมาถึงพูดถึงเรื่องรายละเอียดดอกเบี้ย
10 รอบแล้ว นั่นแหละ
ถ้าไม่ตกลง ผมยังไม่ไปเมืองจีนนี่พูดถึงขนาดนี้เลยนะ
นี่สำคัญมากนี่คือประเด็นค่ะประเด็นคืออะไรเราไม่ล้มโต๊ะรถไฟสายนี้เรารู้ว่ามันจะเป็นเส้นที่หยิบยื่นโอกาสมาให้พี่น้องชาวไทยเราในอีสานนะแต่อย่างไรก็ตามเรารีบทำไม่ได้
ครับ
มันคือเมกะโปรเจกต์มันคือใช้เงินมหาศาลและมันเป็นโครงการที่จะอยู่100
อืม
ปีบนแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเก็บรายละเอียดคือการเจรจาในสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่ามันถูกต้องไหมทำไมเอ้ยจีนประเมิน
อืม
feasibility study ทำไมราคาสูงจังเลยเราต้องไปเก็บดูรายละเอียดเพราะฉะนั้นสำหรับดิฉันเนี่ยค่อยๆทำก็ได้ค่ะแต่ทำโดยระมัดระวังแต่ไม่ล้มโต๊ะ
ใช่ จีนเอาเปรียบเราป่ะเรื่องรถไฟ
เอางี้ดีกว่า เอาว่าเส้นทางรถไฟ
อืม
ของที่จีนกับเรากำลังคุยกันอยู่มันเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์
ครับ
One Belt One Road อยู่แล้ว
ของจีนแต่มันเป็นยุทธศาสตร์
ถูกต้องถูกต้อง
คือ
ของเราหรือเปล่า
มาโยงจีนกับ Southeast Asia กับทาง
ใช่
South Asia
แต่มันเป็นยุทธศาสตร์ของเราหรือเปล่า
อ้าวเราก็ประกาศตั้ง3รัฐบาลก่อนว่าเราจะสร้าง
ครับครับ
ทางรถไฟเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าจีนมาชักชวนเราอย่างเดียว
อ่าฮะ
เราก็ประกาศว่าเราจะทำ
ครับ
ตอนนี้ขอ
ค่ะ
take position ที่ต่างกับอาจารย์นิดนึงก็คือว่าเรามองเขา
ครับ ครับ
เรามองเราว่าเรามีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้แต่เราต้องยอมรับว่าเราเพื่อเป็นฝ่ายที่ไปบอกเขาแล้วก็สร้างความสับสนให้เขาพอสมควร
อืม ครับ
เดิมทีเดียวก็บอกว่าผมจะสร้าง
อืม
ไทยจะสร้าง
ใช่
ต่อมาก็บอกเอ๊ะไทยไม่มีตังค์
อ่า
นะขอให้จีนสร้าง
อ่าฮะ
จีนก็บอกเอ๊ะทำไม่ได้ยุทธศาสตร์เดี๋ยวภาพลักษณ์ออกภาพพจน์ออกไปผมก็แย่สิ
อ่า
เดี๋ยวคน อาจารย์คุณ Suthichai จะตกตื่นแตกตื่นบอกว่าโอ้ยจีนเข้ามา
ครับ เข้ามายึดละอืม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 
ยึดละอะไรต่างๆตั้งแต่อย่างนี้ก็หุ้นส่วนกันดีไหม
ร่วมทุน
อ่าใช่
ร่วมทุนร่วมทุน
หุ้นส่วน คุณเอาส่วนเป็นหุ้นส่วนใหญ่ผมหุ้นส่วนเล็ก
ร่วมทุน
ร่วมทุน
นี่ก็คือไทย เปลี่ยนไปรัฐบาลเปลี่ยนก็กันว่ากันใหม่นะไทยก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ
เสร็จแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาล
ครับ
โอ้งานนี้เรา
เดี๋ยวก็บอก
ไม่ย่อยอ่ะเราไม่ย่อย
ดอกเบี้ยสูงไปจีนก็บอกถ้าดอกเบี้ยสูงไปกู้เป็นเงินหยวนได้ไหมเงินหยวนเรามี
อ่า
flexibility สูงขึ้น
อ่าอ่าครับ
เราก็ไม่ตอบ
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ถ้าผมพูดผิดก็ช่วย
ค่ะ
<laughs> ครับ
นั้นผมด้วยนะ
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็เอาตกลงบอกว่าเวลานี้
อืม
กี่ตกลงกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
จะร่วมทุนกันนะเท่าไหร่
ยังไม่ตกลง30 70
ยังไม่ final
ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะที่เรายัง
60 40 ครับ
In the meantime ยังไม่
คุยเรื่อง
อ่า
จบนะ
อ่า
ก็เอาว่าไปเทคนิคฝ่ายเทคนิคว่าไป
อ่าฮะ
กระทรวง ทั้งสองกระทรวงมาคุยกันเส้นทางจะไปทางไหน
อืมอ่า ครับ
เส้นทางชัดแล้วหาเส้นทางชัด
ชัดเจนตรงไหนหรือเปล่าวินาทีสุดท้ายบอกว่าไอ้สถานีนี้มันมีปัญหาว่าที่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไอ้
อ่า อืม
ค่ะ
รายละเอียดพวกนั้นจริงๆแล้วมันต้องตามมาหลังจากที่
หลักใหญ่ต้องตกลงกันก่อน
หลักใหญ่ตกลงกันแล้วว่าจะเอาไง
อืมอืมอืม
ประเด็นคืออย่างนี้
ตอนนี้เราก็อ้างนะรัฐบาลนี้อ้างว่าไม่มีตังค์
อย่างนี้ค่ะอาจารย์ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วจะทำยังไงครับ
ผมว่า ถ้าดูถึงวิธีการบริหารจัดการเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
จัดการ
โครงการนี้ไม่น่าจะยาก
ครับ
เพราะว่าอะไรครับเพราะเราสร้างเฟสแรกเนี่ยเชื่อมจากโคราชนะฮะ
อืม
จาก
ใช่
แก่งคอย
ผ่านเขาใหญ่ผ่านอะไรต่างๆลงมาถึง มาบตาพุด
มาบตาพุด
ครับคือสายนี้ต่อให้มันเชื่อมไปไม่ถึงหนองคายเนี่ยผมว่าก็ไม่เป็นไร
ครับ อืม
เพราะยังไงต้องมีอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเผื่อเราทำเป็น phase นี่นะครับโอเคแหละจีนก็อาจจะต้องสร้างผ่านทางลาวมาก่อน นะครับซึ่งก็ต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งละนะแล้วเราก็ค่อยๆขยับสร้างเชื่อมไปเรื่อยๆนะฮะนะระหว่างที่มันเส้นที่มีศักยภาพสูงสุดเนี่ยยังไงต้องสร้างแล้วเราก็สร้างไปก่อน
ครับ
ค่ะ
นะอันนี้คือวิธีการบริหารจัดการแต่ว่าปัญหาวิธีการบริหารจัดการคือปัญหาของเราอย่าว่าแต่ไอ้ทางรถไฟข้ามประเทศเลยผมถามดูว่ากรุงเทพขณะนี้มีรถไฟบนดินใต้ดินกี่สายครับ
อืม ครับ
จนถึงขนาดนี้แล้วนะ
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวพูดถึงไหน
ครับ
ขออนุญาตค่ะก็เท่าที่ดิฉันไปดูสิ่งที่ เราจะมีเส้นนี้ในอีสานแล้วเนี่ยจีนเองก็ต้องสร้างนะคะประมาณ507กิโลจากคุนหมิงมาที่ยูซีมาที่ชายแดนจีนเอง507กิโลแล้วก็ในประเทศลาว400กว่ากิโลแล้วก็ประเทศไทยในเส้นอีสานที่800กว่ากิโลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับ
ทำให้มั่นใจขึ้นมาได้นิดนึงก็คือเส้นในประเทศจีนเริ่มสร้างแล้วค่ะเขาเริ่มสร้างเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าอีก6ปีคงเสร็จ
อืม ครับ
และส่วนของเราก็เหมือนกันจากที่ยึกยึกยื้อไม่ชัดเจนก็เมื่อธันวาคมปีที่แล้วก็วางศิลาฤกษ์แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่าทั้งส่วนของจีนส่วนของเราส่วนของไทยถ้าเดินหน้ากันจริงๆเนี่ยค่ะก็น่าจะเสร็จในเวลาใกล้เคียงกันก็คือ6ปีจากนี้
อืม
คณะเจรจาของไทยที่เขากำลังทำงานหนักกันอยู่ตอนนี้ก็คาดว่าก็ไม่อยากให้อะไรสะดุดและคาดว่าเดือนพฤษภาคมปีนี้ค่ะปี59ก็น่าจะเริ่มสร้างได้ค่ะนะคะก็หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นแล้วก็
อืม ครับครับ ครับ
อย่างที่อาจารย์ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ Grand Strategy ของจีนเป็นส่วนหนึ่งของ
ของเขาชัดเจนครับ
One Belt One Road
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะทุกอย่างให้ทำคุณขออะไรเขาก็ให้คุณทั้งนั้นไม่ใช่
นะคะ
เขาก็มีจุดยืนเขาเรา
ก็ต้องมีจุดยืน
เราก็ต้องมีจุดยืน
ก็มีจุดยืนเรา
นะครับ
เราเพราะ
ครับ
ยกตัวอย่างที่จะให้
ฉะนั้นค่ะ
แล้วของไทยก็ต้องทำด้วย
เขาสร้าง
เพราะว่าเรื่องระบบรถรางเนี่ยมันจะเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพของระบบโลจิสติกส์ใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้เราพึ่งพาการขนส่งทางด้านรถ
ใช่ ใช่
ทางรถ
บรรทุกใช้น้ำมันดีเซลโอเคน้ำมันดีเซลตอนนี้ตกแล้วต่อไปถ้าเกิดมันขึ้นเนี่ย
มากเกินไป
มันจะเป็น cost ของ
แล้วตอบคำถาม
หรือว่าเป็นภาระของเศรษฐกิจมากครับ
คุณ Suthichai แล้วเราสร้างแล้วเราได้ประโยชน์อะไร
อืม
ตรงนี้ผมว่าใครเราเริ่มคิดกันหรือยัง
ครับ
คุณจะเอาอะไรผมยัง
ได้กินแอปเปิลราคาถูกลงป่ะ
เขามาเนี่ยชัดเจนของเราเนี่ยมีอะไรที่จะไป
ครับ ครับ
ขนส่งผักสด
ครับ
ฮะ
ครับขอบคุณ
ต้องเตรียม
อันนี้
ครับขอบคุณครับ
รองรับค่ะต้องเตรียมรอง
เรามาตั้งวงสนทนาร้านกาแฟเนชั่นครับที่คาเฟ่
ติดตามต่อวันพรุ่งนี้
26 ของนาวที่สยามเลยครับวัยรุ่นมากและวันนี้ผมเชิญกูรูจีนประจำประเทศไทย มาจากทั่วฟ้าเมืองไทยก็ว่าได้ครับทุกๆรุ่นเลยครับกูรูเมืองจีนตั้งแต่รุ่นเก่าที่สุดคือคุณสารสินวีระผลตามมาด้วยรุ่น กลาง ดร.สมภพ มานะรังสรรค์ตามมาด้วยรุ่นระหว่างคุณโจกับอาจารย์อักษรศรีนี่ใครอาวุโสกว่า
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ไล่กัน